และหลังจากที่เราสร้าง class เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการสร้าง Object ขึ้นมาจาก class ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ซึ่ง Object ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะนะครับ แล้วก็จะมีพฤติกรรมตามที่เราได้ออกแบบเอาไว้ใน class ทุกประการเลยนะครับ Object ที่เราสร้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างไว้ใน class class หนึ่งซึ่งเป็น class ที่ใช้ในการทดสอบในการสร้าง Object นะครับ โดยให้เราสร้าง class ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง class นะครับ ให้เราไปที่ package mypack นะครับ คลิกขวาเลือก new นะครับ Java class จากนั้นให้เราตั้งชื่อ class นี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า demo d e m o ตัว D ตัวใหญ่นะครับ จากนั้นกด finish นะครับ เราจะได้ class ขึ้นมา class หนึ่งนะครับ ชื่อว่า class demo นะครับ จากนั้นให้เราใส่ method main เข้าไปในนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้โปรแกรมเนี่ยมาเริ่มต้นทำงานที่ตรงนี้นะครับอ่ะ p s v m นะครับ กด tab ก็จะได้ method main นะครับ public static void main โปรแกรมจะมาเริ่มต้นทำงานที่นี่นะครับ รูปแบบการสร้าง object เนี่ยนะครับคำหรือ keyword ที่สำคัญที่ใช้ในการสร้าง object นะครับ ก็คือคำว่า new นะครับ n e w new นะครับ การที่เราใช้คำว่า new เนี่ย แปลว่าเรากำลังสร้าง object ขึ้นมาจาก class ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เช่น ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะสร้าง object ขึ้นมาจาก class cat เราก็ต้องบอกว่า new cat นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือ object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ object เนี่ยที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนการที่เราไปจองพื้นที่ในหน่วยความจำให้มันมี object เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาเปรียบเสมือนมี object จริงๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาในโปรแกรมของเรานะครับ ก็เหมือนกับเราไปจองพื้นที่บนหน่วยความจำเอาไว้นะครับ Object เนี่ยจะอยู่นะครับเกิดขึ้นมาในหน่วยความจำนะครับ มันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้หรือตัวอ้างอิง Object นะครับ เรียกว่าตัว reference ของ Object นะครับนะครับ เราก็ต้องทำการสร้างตัว reference ของ Object ด้วยนะครับ วิธีการสร้างตัว reference ของ Object เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะใช้อ้างไปที่ชื่อ class นะครับ เช่น เราต้องการสร้าง reference ของ Object cat นะครับ เราก็อ้างไปที่ class cat cat นะครับ จากนั้นเราตามด้วยชื่อ reference ของ object เช่น เราบอกว่า ซี หนึ่ง นะครับ เปรียบแปลว่าอันนี้นะครับ แปลว่า ซี หนึ่ง เนี่ยสามารถที่จะชี้ไปยัง object นะครับ ที่เป็นชนิดแมวได้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้บอกว่าให้มันชี้ไปที่ object ก้อนไหนนะครับ เราก็จะต้องทำการบอกว่าให้ ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับ เท่ากับ new cat นะครับ ซี หนึ่ง เท่ากับ new cat แปลว่าให้ reference ของ object นะครับ หรือตัวแปรอ้างอิง object ซี หนึ่ง เนี่ย ชี้ไปยังก้อน object ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ หนึ่ง ก้อนนะครับสองบรรทัดนี้เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเขียนรวมกันได้นะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราสามารถเขียนว่า cat ซี หนึ่ง เท่ากับ new cat วงเล็บเปิดปิด semicolon เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการสร้างตัวตัวชี้หรือตัว reference ของ object แล้วก็ให้มันชี้ไปยังก้อน object ที่เราสร้างขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการในการสร้าง Object นะครับ เราก็จะได้ Object cat ขึ้นมา ซึ่ง Object cat ที่เราสร้างขึ้นมานี้นะครับ มันก็จะมีคุณลักษณะหรือว่ามี attribute นะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมหรือว่ามี method เนี่ย ตามที่เราได้นิยามไว้ใน class cat เลยนะครับ เช่นมีมีที่สำหรับเก็บเพศ เก็บสี เก็บอายุนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมการกินนะครับ การส่งเสียงเสียงร้อง แล้วก็การจับหนู ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย มันก็จะสร้างขึ้นมานะครับ ภายใน Object ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ Object ของเราเนี่ยนะครับ เราจะสร้างกี่ Object ก็ได้นะครับ เช่นเราอาจจะสร้างอีกอันหนึ่งนะครับ cat ซี สอง เท่ากับ new cat อ่าแปลว่าตอนนี้เราสร้าง Object cat ขึ้นมา สอง Object นะครับ โดย Object ที่หนึ่งเนี่ยมี reference ซี หนึ่ง ชี้เอาไว้ Object ที่ สอง มี reference ซี สอง ชี้เอาไว้นะครับอ่าแปลว่าเหมือนกับแปลว่าตอนนี้เนี่ยในโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับมีแมวอยู่ สอง ตัวนะครับอ่าเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะได้ทราบว่าเราจะต้องการเราต้องการที่จะเข้าไปกำหนดค่าข้อมูลใน Object หรือไปเรียกใช้งาน Method เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ